มาส่งแข่งเรือครับ วันนี้ลองเรือครับลองเรือ อย่างแรง ไปอีกลำแล้วครับ ดอกนี้ เฮ้ย เกือบจวด ไม่กำลังจะออกครับ สตาร์ทเครื่องอีกลำแล้วครับ กำลังจะออกมาแล้วครับ อัดวิดีโอ รอบมายัง อัด อัด ลำเมื่อกี้เหมือนไม่แรงครับ เครื่องติดแล้วครับ มาแล้วครับ ว่าไงดอกนี้ แมว มีเรือนักท่องเที่ยวมาด้วยครับ เจอเขาไหมล่ะ สตาร์ทเครื่องอีกแล้วครับ ในดอกนี้ เกือบจวด คันนู้นไปฝั่งนู้นครับ โอ้ น้ำกระจาย มาต่อเนื่องเลยครับ เสียงแบบโหดอ่ะ มาอีกแล้วครับ ลำสุดท้ายครับ ว่าไงดอกนี้ ไปไหน ในแดงเสียงหัวเขาจอ รอบตัด รอบตัด อ้าว ลำสุดท้ายจริงๆ ครับ ไปแล้ว ไอ้ดอกนี้